วันนี้เลิกงานเร็วกลับมาปลูกกล้วยน้ำว้าสักต้นนะครับ นี่ครับหน่อกล้วยน้ำว้าเตรียมไว้แล้วครับ ขุดหลุมก่อนครับ ลึกประมาณสามสิบเซนติเมตรพอครับ เรียบร้อยแล้ว ดูหน่อกล้วยที่เตรียมไว้นะครับ เขาจะมีรากติดมาด้วยแบบนี้ต้องตัดรากทิ้งนะครับ เขาจะได้แตกรากใหม่ได้เร็วยิ่งขึ้นครับ นี่ครับ ตัดรากเดิมทิ้งให้หมดนะครับ ดินที่ติดหน่อกล้วยมานะ เอามาใส่ที่หลุมได้เลยครับ เขาจะมีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นะ แล้วก็ ตัดยอดออกนะเพื่อป้องกันการระเหยน้ำนะลดการระเหยน้ำครับ ผมใส่ปุ๋ยหมักด้วยนะ ใส่ปุ๋ยหมักลงไปครับ นำหน้าดินที่เราขุดขึ้น ผสมคลุกเคล้ากับปุ๋ยหมักเลยครับ เอาหน่อกล้วยฝังลงไปเลยครับ กดดินให้แน่นครับ ให้เป็นหลุมนิดนึงฝนตกลงมาหรือน้ำที่เราลดเนี่ยมันจะได้ขังได้ในช่วงแรกนะครับพอนานๆไปเราก็เอาดินมากบก็ได้เอามาพูนขึ้นนะ ใช้หญ้าข้างๆเลยครับ ถมดินไว้ เราจะได้ไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆนะ ตักน้ำมาลดเลยครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ มาตามลุ้นกันนะกล้วยน้ำว้าครับจะให้ผลผลิตไหม ติดตามชมกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนายปอพอเพียงให้ด้วยครับขอบพระคุณมากครับ